หลวงพ่อครับ เหมือนอย่างเวลาที่หลวงพ่ออธิษฐานจิตปลุกเสกกุมารทองอย่างเงี้ยครับ แล้วดวงจิตกุมารทองในแต่ละองค์เนี่ยจะแยกกันหรือเหมือนกันครับหลวงพ่อ
ไม่ สาดไปเลย
ศาสตร์ออกศาสตร์ไปเลยคาถาบทเดียวกันก็คือหนึ่งองค์ก็คือจะเป็นหนึ่ง
มันไม่ใช่เกี่ยวกับคาถาว่ะ
จิตหนึ่งอะไรแบบเนี้ยครับ
ฉันเคยไม่ใช้คาถามันก็ดีกว่ามีพลังดีกว่า
นึกเอาเหรอครับหลวงพ่อ
ดีกว่า
ครับ
อ๋อคือเดี๋ยวจะไปแยกเขาจะไปแยกเอง
ถ้าเวลาที่หลวงพ่อที่ไม่ใช้คาถาพ่อใช้ยังไงครับ
จิตจริงก็ใช้พลังงานของจิตเนี่ยพอเกิดความสว่างสวัยก็อธิษฐานจิตเลย
อ๋อ อ๋ออธิษฐานเอาเลย ครับ
มันเป็นอภิญญากว่า มันมีพลังสูงกว่า
คือทันใจ
คาถายังต้องบ่นภาวนามันไม่
ครับ
ที่เรียนมาก็ใช้ภาวนาก่อน
ครับ
ให้เกิด สมาธิ
จิตตั้งมั่น ครับ
สร้างเป็นรูปอันนี้มันเราใช้จิตที่มันมีพลัง สร้างรูปขึ้นมาเลย
อ๋อครับ
คนละแนวเลย
ครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อันนี้ดีกว่า
ง่ายกว่าหลวงพ่อใช้เวลาน้อย
ง่ายกว่าด้วย
ครับ
ไปนะเข้าลืมคาถาไปเลย
ก็ต่างไปเลย
หลวงพ่อครับถ้าอย่างเงี้ยคือ ถ้าจะเสกหลายๆอย่างรวมกันนี่ก็เสกด้วยกันได้ใช่ไหม
ก็มีเมตตาข้าแจ้ว
ทั้งกุมารทั้งมีดทั้งพระทั้งอะไรคือสามารถเสกได้พร้อมกันเลยใช่ไหม
เกิดได้
แล้วจะแยกออกยังไงอะครับหลวงพ่อว่าอันนี้ให้
จิตมันเป็นพลังงานนะของคนที่จะใช้มันก็สร้างขึ้น
นึกเอา อ๋อครับ
ถึงว่าหลวงพ่อเสก อะไรทุกอย่างอะไรทุกอย่างก็ได้รวมกันเสกครั้งเดียวได้เหมือนกัน
แป๊บเดียวมาก